สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง BENZ GUN อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไฟฉาย Olight เป็นไฟฉาย Compact อี ดี ซี ของ Olight นะครับ อันเล็กมากและแรงมากด้วย ไฟฉายรับประกัน ห้า ปีนะครับ กล่องเหมือน iPhone เลย เห็นไหม ไฟฉายไว้เดินป่าอะไรพวกเนี้ย ไว้ซ่อมรถไว้ในบ้านได้หมด แล้วก็มาดู runtime นะครับ โหมดเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า นาที drop ลง สามร้อย ลูเมน สามสิบเจ็ด นาทีได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร โหมด high หกร้อย ลูเมน หนึ่งจุดห้า นาที แล้วก็ drop เหลือ สามร้อย ลูเมน อีก สี่สิบห้า นาที หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็โหมด medium หกสิบ ลูเมน สามชั่วโมง สี่สิบ นาที สี่สิบ เมตร โหมด low สิบสอง ลูเมน ยี่สิบ ชั่วโมง สิบห้า เมตร แล้วก็ moon โหมด moon นะครับ ได้ แปด วันเลยนะฮะ ดูนะครับ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ดำน้ำได้ สอง เมตร ดำน้ำได้เลยนะฮะ แล้วก็ Impact ตกได้ หนึ่งจุดห้า เมตร ไกลได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรนะฮะ อืม อะไรอีก น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กรัม หนึ่งจุดแปดศูนย์ ออนซ์ มาเปิดกล่องดูนะครับ ไฟฉายพวกนี้ผมรีวิวไว้หมดแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ในกล่อง ผูเอาดูนะครับ สวยงามกล่อง เหมือนเปิดกล่อง iPhone เลยฮะ นี่ครับไฟฉาย อันเล็กมาก อันเล็กมาก เป็นชาร์จแบบ magnetic นะฮะ เอาออกไปก่อน ดูด้านหลังก็แถมอะไรมาบ้าง อ่า ปกติเนี่ยของใหม่นะครับ ต้องเปิดฝา เปิดฝาก่อน แล้วก็ดึงพลาสติกออก อันนี้ผมแกะออกมาชาร์จเลยนะครับ มาดูว่าเขาแถมอะไรบ้าง มีคู่มือ ก็มีถุงผ้าเป็นกำมะหยี่เลยนะ หนังกลับสวยงามมากเลย ดูนะฮะ สวยงามมาก นี่ครับ เป็นถุงผ้า แล้วก็มีสายคล้องมือ สายคล้องมือของ Olight เห็นไหม สายชาร์จแบบ magnetic นี่ครับชาร์จ ปั๊บ แล้วก็มี ที่ใส่แบตสำรอง ใส่แบต อ่า อะไรนะ ไว้สำหรับใส่แบต สำรองไว้ แบต อืม แบตตัวนี้พอดีเลย ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ พอดีเป๊ะเลยได้สองก้อน อ่า มาดูวิธีการ ทำนะครับ การเล่น กดเปิด กดปิด กดเปิด กดปิด วิธีการ ปรับโหมดนะครับ เปิดไฟฉายก่อน แล้วก็กดแช่ ปั๊บ เห็นไหม เราต้องการโหมดไหนก็ปล่อย อันนี้โหมดแรงสุด อันนี้โหมดต่ำสุด ต่ำสุดที่ โหมดโล สิบสอง ลูเมน โหมดมีเดียม หกสิบ ลูเมน นี่โหมดไฮ หกร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็เราจะเข้าโหมดมูนนะฮะ โหมดมูนก็กดแช่ไว้ นี่ครับ โหมดมูน กดแช่ตอนที่ไฟฉายปิดนะฮะ เบามาก อืม ยังไงต่อ อ๋อ มีสโตรกด้วย กดสามครั้ง ปั๊บ แล้วก็โหมดเทอร์โบนะครับ โหมดเทอร์โบกดสองครั้ง พันลูเมน โอ้โห สว่างมาก แล้วก็มีแบบล็อกปุ่มกดด้วยนะครับ กดแช่ไว้เลย ปั๊บ ไฟดับ นะครับ เห็นไหม เป็นสีแดง กดไปเปิด เป็นสีแดง วิธีการเปิดนะครับ กดแช่ไปเลย เห็นไหม กดแช่ไว้แล้วจนกว่าไฟมูลติดแล้วก็ใช้ได้เลย วัสดุเนี่ย ไอ้ตรงนี้ อ่า เป็นอลูมิเนียม แล้วก็คลิปนี่เป็นสแตนเลส เห็นไหม ข้างหน้ามันเขียน bezel เขียนไว้ หนึ่งพัน ลูเมน ซี ซี ที หกร้อย เอ้ย หกพันห้าร้อย เค ซี อาร์ ที เจ็ดสิบ ดูหน้าเลนส์นะฮะ สวยงามเบามาก ชอบมากเลย ตอนนี้ใช้ทุกวันเลย เวลาผมใช้เนี่ย ผมใช้แทนโคมไฟได้เลยดูนะฮะ แปะได้ด้วย เห็นไหม ผมแปะไว้ ไว้แทนโคมไฟได้เลย อืม มีอะไรต่อ อ่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เห็นนะครับ สว่างมาก ดูครับสว่าง โอ้โห ถึงโน่นเลย โคตรสว่างดูนะ โอ้ สามสี่ร้อยเมตร โอ้โห มัน